เมื่อพูดถึงมหาจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งโลกยุคโบราณ ชื่อของอเล็กซานเดอร์มหาราชย่อมดังขึ้นมาเป็นชื่อแรก ภาพของกษัตริย์หนุ่มผู้พิชิตดินแดนจากกรีกไปจนถึงอินเดีย คือตำนานที่ทุกคนรู้จัก แต่ถ้าจะบอกว่าชายผู้พิชิตโลกคนนี้เป็นเพียงผู้นำผลงานที่สมบูรณ์แบบชิ้นหนึ่งไปใช้งานเท่านั้นล่ะคะ วันนี้เราจะย้อนกลับไปที่หนึ่งรุ่นก่อนหน้าอเล็กซานเดอร์ เพื่อพบกับเรื่องราวของสถาปนิกตัวจริง ชายผู้ที่เป็นทั้งพ่อและผู้สร้างพิมพ์เขียวแห่งชัยชนะทั้งหมด นั่นก็คือกษัตริย์ฟิลิปที่สองแห่งมาซิโดเนีย และเราจะมาหาคำตอบกันว่า ชายคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนอาณาจักรที่ใกล้จะล่มสลาย ให้กลายเป็นมหาอำนาจที่พร้อมจะครองโลกได้ยังไง ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจภาพของโลกในตอนนั้นกันก่อนค่ะ ช่วงกลางศตวรรษที่สี่ก่อนคริสตกาล มาซิโดเนียไม่ต่างอะไรกับบ้านที่ใกล้จะพัง เป็นเพียงอาณาจักรชายขอบทางตอนเหนือของกรีก ถูกดูถูกดูแคลนจากนครรัฐที่เจริญกว่าอย่างเอเธนและทีบว่าเป็นพวกคนเถื่อน แถมยังถูกชนเผ่ารอบด้าน อย่างอิลิเรียนและเทรเซียนรุกรานไม่เว้นวัน และในตอนนั้นเองค่ะ ชายหนุ่มนามว่าฟิลิปก็ถือกำเนิดขึ้นมา ชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ตอนเป็นวัยรุ่นเขาเคยถูกส่งไปเป็นตัวประกันที่นครทีบนานถึงสามปี แต่ใครจะไปรู้ล่ะคะ ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เพราะที่นั่นเองที่เขาได้ซึมซับยุทธวิธีทางการทหารที่ล้ำหน้าที่สุดของกรีก และได้เห็นกับตาว่า นครรัฐกรีกที่ยิ่งใหญ่ แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยความแตกแยก ปี สามร้อยห้าสิบเก้า ก่อนคริสตกาล ข่าวร้ายก็มาถึงมาซิโดเนียค่ะ กษัตริย์ซึ่งเป็นพี่ชายของฟิลิปสิ้นพระชนม์ในสนามรบ กองทัพพ่ายแพ้ยับเยิน ศัตรูบุกเข้ามาจากทุกทิศทาง อาณาจักรกำลังจะล่มสลาย ณ จุดที่ทุกอย่างมืดมนที่สุด ชายหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้กลับตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุด นั่นก็คือการประกาศตนเป็นกษัตริย์และลุกขึ้นสู้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างจักรวรรดิค่ะ ฟิลิปไม่ได้แค่สู้ แต่เขาสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่หมดเลยค่ะ เขาคือสถาปนิกในยุคนั้นตัวจริงเลยล่ะค่ะ อย่างแรกก็คือเขาออกแบบเครื่องมือชิ้นเอกขึ้นมาใหม่ นั่นก็คือกองทัพค่ะ จากเดิมที่ทหารกรีกใช้หอกสั้นๆ ฟิลิปได้สร้างกองทัพฟาลังของมาซิโดเนียขึ้นมา โดยให้ทหารใช้หอกยาวพิเศษที่เรียกว่าซาริซา ซึ่งยาวถึง สิบแปด ฟุต ลองนึกภาพกำแพงมนุษย์ที่กลายเป็นป่าแห่งคมหอกที่ไม่มีใครเข้าใกล้ได้สิคะ แถมพวกเขายังเปลี่ยนกองทัพชาวนาให้เป็นกองทัพอาชีพที่ฝึกฝนตลอดทั้งปี อย่างที่สอง เขาวางรากฐานทางเศรษฐกิจ ฟิลิปเข้ายึดเหมืองทองคำและเงินที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้มาซิโดเนียมีเงินทุนมหาศาลสำหรับก่อสร้างกองทัพและจ้างทหารรับจ้าง และอย่างที่สาม เขาเชื่อมทุกอย่างด้วยการทูตที่เฉียบแหลม ฟิลิปอภิเษกสมรสถึงเจ็ดครั้งกับเจ้าหญิงจากเผ่าพันธุ์ต่างๆรอบราชอาณาจักร ทุกงานวิวาห์คือพันธสัญญาทางการเมืองที่เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร ส่วนใครที่ไม่ยอมเป็นมิตร เขาก็ใช้กองทัพที่สร้างขึ้นใหม่เข้าจัดการ พระองค์ไม่ได้บัญชาการรบจากบนหอคอยงาช้างนะคะ แต่ทรงนำทัพอยู่แนวหน้ากับทหาร จนกระทั่งเสียดวงตาไปข้างหนึ่งในการรบ ซึ่งภาพของกษัตริย์ตาเดียวนี้เองค่ะที่สร้างบารมีและความน่าเกรงขามไปทั่วดินแดน เมื่อมาซิโดเนียแข็งแกร่งแล้ว เป้าหมายต่อไปของฟิลิปก็คือนครรัฐกรีกทางใต้ค่ะ ดีมอสเทนิส นักปราศรัยชื่อดังของเอเธน พยายามปลุกระดมให้ชาวกรีกลุกต่อต้านทรราชจากแดนเหนือ และแล้วในปี สามร้อยสามสิบแปด ก่อนคริสตกาล กองทัพพันธมิตรกรีกที่นำโดยเอเธนและทีบ ก็ได้เผชิญหน้ากับกองทัพมาซิโดเนียของฟิลิป ในสมรภูมิที่ชื่อว่าเคโรเนอา นี่คือการตัดสินชี้ขาดค่ะ ฟิลิปใช้กลยุทธ์แกล้งทำเป็นล่าถอย จนทหารกรีกหลงกลวิ่งตามและทำให้แนวรบแตก และในจังหวะนั้นเอง ทหารม้าที่นำโดยเจ้าชายหนุ่มวัยเพียง สิบแปด ปี นามว่าอเล็กซานเดอร์ ก็พุ่งทะลวงเข้าทำลายล้างกองทัพกรีกจนย่อยยับ ในวันนั้นเอง โลกของชาวกรีกก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล ฟิลิปที่สองได้กลายเป็นผู้ปกครองกรีกอย่างสมบูรณ์ แต่ฟิลิปฉลาดกว่านั้นค่ะ เขาไม่ได้ทำลายเอเธน แต่กลับแสดงความเมตตาและรวบรวมนครรัฐกรีกทั้งหมดเข้าเป็นหนึ่งเดียว ในนามสันนิบาตคอริน โดยมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือการนำทัพผสมระหว่างกรีกกับมาซิโดเนียทั้งหมด บุกเข้าจักรวรรดิเปอร์เซียที่ยิ่งใหญ่เพื่อล้างแค้นสงครามในอดีต พิมพ์เขียวขั้นสุดใกล้จะสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในปี สามร้อยสามสิบหก ก่อนคริสตกาล ขณะที่ฟิลิปกำลังเฉลิมฉลองในงานอภิเษกสมรสของพระธิดา เขากลับถูกลอบสังหาร สถาปนิกผู้วางแผนทุกอย่างมาเกือบตลอดชีวิต สิ้นลมลงก่อนที่จะได้เห็นผลงานชิ้นเอกของเขาสำเร็จ มรดกที่พระองค์ทิ้งไว้ก็คือกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และอาณาจักรกรีกก็เป็นปึกแผ่น ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกส่งมอบต่อไปยังมือบุตรชายนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์มหาราช และนี่ก็คือคำตอบของคำถามของเราค่ะ ฟิลิปสร้างมาซิโดเนียให้ครองโลกได้ยังไง คำตอบก็คือเขาไม่ได้สร้างมันด้วยการรบเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยการเป็นสถาปนิกอย่างแท้จริงของเขา คือการออกแบบกองทัพใหม่ การวางรากฐานเศรษฐกิจ และเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันด้วยการทูต เขาสร้างพิมพ์เขียวและอเล็กซานเดอร์คือผู้ที่นำพิมพ์เขียวนั้นไปสร้างจนสมบูรณ์ เรื่องราวของฟิลิปสอนให้เรารู้ว่า เบื้องหลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มีแค่พรสวรรค์ที่เจิดจ้าของคนคนเดียว แต่คือการวางแผน การเตรียมการ และวิสัยทัศน์ที่มองไกลเกินกว่าที่ใครจะเห็นค่ะ สรุปง่ายๆก็คืออเล็กซานเดอร์อาจจะเป็นผู้พิชิตโลก แต่ฟิลิปที่สองคือผู้สร้างโลกที่พร้อมให้พิชิตค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะคิดว่า หากฟิลิปที่สองไม่ถูกลอบสังหารเสียก่อน และเป็นผู้นำทัพบุกเปอร์เซียด้วยตัวเอง ประวัติศาสตร์โลกจะเปลี่ยนไปยังไง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ และถ้าชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง History Bite ของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ